มื้อนี้มาศาลหลักเมืองครับ มาศาลหลักเมืองมาเฮ็ดธุระอยู่ศาลหลักเมืองมาเฮ็ดธุระที่ กรมที่ดินก็เลยแวะมาสักการะกราบไหว้ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้ครับ วันที่31ครับ31มีนาคม 2568อันนี้ตอนนี้ยืนอยู่ที่ศาลหลักเมืองครับอันนั้นก็ทางหลังก็เป็น ศาลของเจ้าพ่อครับ ก็เลยมาแวะมาสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองบุรีรัมย์ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวผู้ใดที่มาบุรีรัมย์ก็ มาแวะมาสักการะกราบไหว้ได้ครับที่ศาลหลักเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็ถ้าเข้าไปนี่ก็เจอแล้ว สักการะกราบไหว้ก็เข้าไปด้านในนะครับ ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับถ้าเข้าไปก็ด้านใน อันนี้ รูป ภายในนะครับ ศาลหลักเมืองผ้าแพรเจ็ดสี ครับปลูกตามรอบเสาหลักเมืองครับ อันนี้ก็ ข้างในครับก็คงไม่ได้เข้าไปเพราะเข้าไปออกมาเมื่อกี้นี่ครับ ถอดรองเท้าเข้าไปออกมาเมื่อกี้เนี่ย นี่คือภาพรอบๆครับ ตอนนี้ก็เช้านักท่องเที่ยวหรือว่า ชาวเมืองบุรีรัมย์ก็ มาสักการะกราบไหว้ครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวประชาชน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อครับตัวนี้ เข้ามาในบริเวณก็คงประมาณนี้นะครับ ทางหน้ามันก็เป็นบูชาของไหว้ เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ชุดใหญ่ชุดน้อยก็ตาม แต่สิเลือกเอาครับชุดใหญ่สองชุดใหญ่100 กว่าบาท ชุดน้อยก็ อีกราคาหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เป็น ตอนนี้เป็นศาลของเจ้าพ่อ หลักเมืองเจ้าปู่เจ้าย่าเทพเจ้า ไหลลึงเฮีย แล้วก็เทพเจ้ากวนอูนะ ก็เข้าไปในนี้ได้ครับสำหรับท่านใดที่เดินทางมานะครับ ส่งพุ่นกับประตูเข้ามาครับตรงนี้ประตูเข้ามา ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บางนี้ก็เป็นบูชาของไหว้ครับ ข้างๆไปก็เป็น สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตรงกันข้ามนะครับ อันนี้คือทางเข้ามาครับเขาได้ หลายทางอยู่ สำหรับผู้ใดที่จะเดินทางมานะครับ อันนี้คือภายในครับ อันนี้เดินทางมาธุระครับ มาเนี่ยครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็ศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับคร่าวๆสำหรับ ท่านใดที่จะเดินทางมานะครับ
พาไปใส่ยางอย่าง
แม่นยาก
เออ เออ
เฮ้ย ไปไหนครับ
ไปตายุนไปแล้วจะมาเที่ยวพี่เวลา